สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวนั้นนะครับเรียกว่าพลิกผันไปในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะครับเป็นปีที่ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับเจอกับเรื่องวุ่นวายนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเนี่ยเยอะมากนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนแล้วแย่ลงนะครับบางคนเปลี่ยนแล้วมีปัญหามีเรื่องที่ต้องเครียดต้องกังวลใจกันเยอะนะครับแต่ข่าวดีอย่างที่บอกนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับจังหวะดวงดาวดีๆนั้นส่งผลต่อชาวราศีมังกรเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่โชคทางด้านการศึกษานะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางไกลก็ตามนะครับใครที่ตั้งใจอะไรไว้เนี่ยให้รอดูนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าดวงดาวไม่ได้เริ่มต้นนะครับในเดือนมกราคมนะครับอาจจะต้องมีบางช่วงบางจังหวะนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นนาทีทองสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับดังนั้นการเตรียมตัวการวางแผนชีวิตล่วงหน้าตลอดทั้ง สิบสอง เดือนนั้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จและก็เป็นราศีดาวรุ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ได้เช่นเดียวกันครับ